สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับข่าวนะครับที่พี่ป๋องสุพรรณนะครับได้ทำการไลฟ์สดนะครับให้ชมตัวอย่างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อปุญญากาโมนะครับว่าใจความสำคัญมีนะครับกี่ข้อนะครับที่ผมจะมาเสนอในวันนี้นะครับเป็นใจความความสำคัญนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับว่าออกวันไหนนะครับต่อโค้ดหรือยิงเลเซอร์นะครับสลับเลขโค้ดนะครับแล้วก็สร้างกี่ลังกล่องเป็นแบบไหนนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัดวิดีโอคลิปออกมานะครับให้ดูแบบกระชับขึ้นนะครับสามารถนะครับเข้ามานะครับรู้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้ก็จะเข้าใจเลยนะครับว่าสร้างนะครับเท่าไหร่ต่อโค้ดใช้ยิงเลเซอร์หรือว่าอะไรกล่องเป็นแบบไหนออกวันไหนนะครับเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ
ก็อยากดูตอนจบทิ้งท้ายหน่อย15 กันยาหรือ15 ตุลาครับ
เฮ้ย ฮะ
15 กันยา15 ตุลา
ราชาไอ้นำเลิกเหรอ
ราชานำเลิก
นำเลิกก่อนออกกันยา15 ตุลาออกเลื่อนแต่ผมจะเสร็จก่อนผมจะออกให้ก่อน
ไม่ให้เลื่อนนี่
15 ลุ้น
15 ตุลา
ฮะ
15 ตุลาออกลุ้น15
15 ตุลา
กันยาออกเลื่อน15 ตุลาออกลุ้นใช่ไหมฮะ
อ่า
ส่วนเลื่อนธรรมศักดิ์ออกเดือนพฤศจิกา
แล้วถ้าออกก่อนล่ะ
นะ ถ้าออกก่อนอ่ะได้เปล่า
ว่าไง
นี่
ถ้าออกก่อนนะว่าไงมีรางวัลกูบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยว
มีรางวัลในค่าของจิตใจบ้างไหม
บอกเลยว่าเลื่อนมีเซอร์ไพรส์แล้วกัน
ไม่อยากพูดอะมันช้ำ
นี่
นี่นะติดตามให้ดีนะ ติดตามให้ดีล็อก
สวยเลย
สวยจริง
เลื่อนต่อโค้ดหรือต่อเลขหรือต่อเลเซอร์ครับ
ต่อโค้ด
ต่อโค้ดหรือเลเซอร์ฮะต่อ
ต่อโค้ดมือ
นะ
ต่อโค้ดตอกเลขไม่มีเลเซอร์
ต่อโค้ดมือ
เลิก
รูปหล่อสวยครับราคาเท่าไหร่ครับ
ทำแล้ว ทำความเจริญให้แก่ สังคมนะโดยรวมและพุทธศาสนา
เขาถามว่าชุดลุ้นสร้าง 10,000 ลังเหรอครับ
ชุดรุ่น10,000 ลัง
ใช่นะฮะ
ประมาณนั้น
10,000 ลังถือว่าน้อยนะ
มีเจ้าของหมดแล้วไม่ต้องห่วงมีเจ้าของหมดแล้ว
น้อยนะ น้อยมาก
ต่างประเทศก็เยอะแล้ว
เพราะตอนนี้พวกผมมาขอยอดก็ไม่มีแล้ว
ใช่
ไม่มีแล้วครับนะ ลูกค้าถามเยอะเจริญพรกลางครับป้าออกเมื่อไหร่ฮะ
นั่นน่ะ
เจริญพรกลางออกเมื่อไหร่ครับป้า
ต่อจากราชาพยัคฆ์
นี่ชัดเจนนะโอ้ย โอเล่คัดสรรอย่างดีไม่ต้องห่วงการันตีแล้วดูกล่องนี่ดูกล่องโอ้โหอันนี้ป้าจัดหนักให้ชมยันกล่องเลยนะ
นี่ นี่กล่องนี่ดูดิ
น้ำเลิก
กล่องนำเลิก
เนี่ย อืม
ข้างหลังเป็นพัดยศ
นะ โอ้โหเป็นไง
แค่กล่องก็พรีเมียม
ไอ้ผีที่ระลึกกล่องนี้ไปตั้งบูชาได้เลยนะเนี่ย
อ่า
เสกด้วยครับเสก
เนี่ย
ต้องผ่าน
ด้วย
แล้วเสกด้วยเดี๋ยวใครมีกล่องไปให้หลวงพ่อจาน
พิธีครับ
อ่ะ
เขียนเซ็นชื่อแล้วลงจานแล้วไปไว้เนี่ยโอ้โหใส่กรอบ
เสกด้วยครับไม่ต้องกลัว
นี่โคตรเท่เลยอ้าวเฮ้ยนี่อะไรวะอ๋อนี่ของแถมนอก
สวย
อ่าอ่า
หลัง มีแถมนอกหลังอย่างนี้
นี่
อ๋อเซอร์ไพรส์
เนี่ยดูมีเซอร์ไพรส์
เออ
นี่ ในชุดธรรมดาชุดธรรมดาเอานี่
เอออืม
เดี๋ยวขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยนี่
อันนี้ คนอื่นเขายังเป็นกล่องกระดาษอยู่เลย
โอ้โหนี่กล่องลูกฟูกนี้ทำทำไมกระจอกโดกระจอกที่นี่ทำไม่เป็น โดคุยแล้วก่อนเสร็จเร็ว
เอ
โด
อ
มีของดี
อืม
ของดีของถูกแล้วเป็นไงไม่มีคนห้อยครับ นี่กล่องที่แทบไม่อยากจะไปห้อยนี่เป็นเลี่ยมห้อย นี่
ตัดตัดตัดเอา
ฮะ
ตัดเอาตัดแล้วไม่เลี่ยม
เนี่ย นี่กูมีตังค์กูทำตลับห้อย
เออ
นี่ ดูข้างในดูข้างในดูกล่องข้างใน
โอ้ย
นี
ดูกล่อง่ นี่นะ
เอา
กล่องสั่งนะจากที่ทำหลุดลุยๆมานะโดนด่ามาอะไรมานะตอนนี้มันปรับปรุง นี่ ดึงยังไม่แทบไม่หลุดเลย
เออ
ไม่มีหลุด
มีฟองน้ำไม่ต้องกลัวใส่ฟองน้ำ
ของคนอื่นนี่ยังไม่ทันได้เปิดเลยนะเปิดปุ๊บ
ไม่ดีไปเลยกระเด็นไปแล้ว
หลุดเรียกลูกค้ามือเลย
ของเราก็หลุด
เฮ้ยอันนี้กล่องดีเว้ย
ของเราก็เคยหลุดไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ทำดีแล้ว
อ๋อ เฮ้ยดีว่ะดีว่ะเฮ้ยนี่เปิดบางคนว่า เฮ้ยแหละดีดีดี
รับรองรับรองนี่ดู
เออเออ เออ
พัฒนาตลอดเวลา
คือถ้ามันไม่ดีโดนด่าอะไรมาเราก็ปรับปรุง
อืม
ยอมรับอยู่แต่ผู้เดียวว่ามาเลยผิดพลาดตรงไหน
เป็นไง
ต่อไปนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดนะแล้วก็เราภูมิใจที่เราได้ทำพระรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์อ่ะนี่กองแถมเฮ้ยมีอีกแบบหนึ่งนี่กอง
แถมยกลัง มีกลมๆ
ไอ้แบบนี้ไม่เอา
อันนี้กล่องที่แถม4เหรียญ
ไอ้นี่สี่เหรียญ
ของแถมรายการลุ้นมีตอกอะไรบ้าง
นี่ อย่างนี้อย่างนี่ทำมาอย่างนี้ผมยังไม่เอาเลยเนี่ยทิ้งไปบ้าไม่เอานี่ต้องอย่างนี้
เฮ้ย นี่
กล่องต้องใส่แพนเค้กได้ไหมนี่
<laughs>
เปิดนี่เนี่ยกล่องเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยนะพี่น้องครับ นี่โคตรเท่เลยครับ
นี่เขาบอกว่าคุณป๋องโดนเคยโดนตำหนิเรื่องกล่องแต่พัฒนาสุดครับนี่ นะ
ไม่ต้องห่วง
หลังจากนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปหัวข้อเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับนั่นก็คือหัวข้อที่1นะครับออกวันไหนนั่นก็คือนะครับออกเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ2นะครับต่อโค้ดหรือยิงเลเซอร์นะครับต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดมือนั่นเอง3นะครับชุดลุ้นสร้างกี่ลังนั่นก็คือ 10,000 ลังนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนกล่องก็ได้ชมไปแล้วนะครับว่ากล่องเป็นยังไงนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับส่วนนะครับชุดทองคำนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปออกมานะครับผมทำเป็นชุดลุ้นนะครับชุดลุ้นเพราะว่าชุดลุ้นนะครับน่าจะเป็น signature ที่สุดแล้วนะครับสำหรับสายลุ้นนะครับอย่างพวกเรานะครับชุดลุ้นนะครับสร้าง 10,000 ลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่ป๋องการันตีแล้วนะครับว่าสร้าง 10,000 ลังนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ